สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องพลอยนะคะในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องพลอยอยู่กับเจ้ารถกระบะ4ประตูนะคะ รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น XLS นะคะ เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อมาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดค่ะ ราคาจัดจำหน่ายคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 899,000 นะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ 2.0 เทอร์โบเดี่ยวนะคะ แรงม้า 170 แรงบิด 405 ค่ะ วันนี้นะคะเราแต่งชุดแต่ง Raptor หล่อๆนะคะ มีเปลี่ยนอุปกรณ์ตกแต่งภายในด้วยนะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงมาชมกันเลยค่ะ สำหรับทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้เราได้มีการติดอะคริลิกนะคะ ที่ฝากระโปรงเพิ่มเติมนะคะ เป็นคำว่า Ranger แบบนี้เลยค่ะก็ทำให้ทางด้านหน้ามีความโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้านั่นเองค่ะสำหรับชุดนี้นะคะ เราได้แต่งชุดแต่งของ Raptor นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ ฟอนต์อักษร Ford FORD ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย จะเป็นรวงผึ้งนะคะ ระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟ3ดวงที่กระจังมาให้ด้วยค่ะ สำหรับทางด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะเราได้มีการใส่นะคะในชุดของกันชนหน้า Raptor นะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวห่วงลากจูงด้านล่างให้ด้วยนะคะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ติดแคลงทางด้านล่างเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นตัวกันกระแทกนั่นเองค่ะ สำหรับไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ LED ที่ให้มาจากโรงงานเลยนะคะ ก็จะเป็น C clamp สวยๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนั่นเองค่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวคิ้วล้อนะคะที่เป็นเซตของเจ้า Raptor นะคะกระจังหน้ากันชนหน้าคิ้วล้อก็จะเป็นเซตกันนั่นเองค่ะ ส่วนแม็กยางนะคะ ตัวนี้ลูกค้านะคะเลือกเป็นแม็กของ A Vampire นะคะ ยางนะคะเป็นของ Sumac อันนี้ขนาดยางจะอยู่ที่ 275/55 นะคะ ขอบ 20 สำหรับตัวแม็กสามารถเลือกสีได้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นทำสีแม็กสีทองนะคะ แบบนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าดำด้านดำเงานะคะ สีอะไรเราจัดให้หมดเลยค่ะแบบนี้มาให้เลย คันนี้คือเราไม่ต้องยกสูงนะคะ ก็ล้อพอดีไม่ติดนะคะ สำหรับหูกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับทางตัวรถนั่นเองค่ะ ตัวนี้เรามีบันไดข้างมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะคะสำหรับรถฟอร์ดนะคะ ตัวบันไดข้างนะคะ จะมีมาให้หมดเลยนะคะสำหรับรถยกสูงนะคะ ตัวรถสามารถลุยน้ำได้ถึง 80 เซนค่ะ ตัวนี้เราได้มีการติดในส่วนของสติกเกอร์คำว่า Raptor เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายที่มาจากโรงงานให้นะคะ สำหรับตัวไฟท้ายอันนี้เราได้มีการเปลี่ยนนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED มาด้วยแบบนี้เลย มาดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้เราได้มีการติดอะคริลิกนะคะคำว่า Raptor นะคะสำหรับสติกเกอร์นะคะ ตัว XLS อันเดิมนะคะนี่เราลอกออกแล้วก็ใส่อันนี้มาเลย คันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังที่มาจากโรงงานจะอยู่ใต้โลโก้ Ford แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายมาจากโรงงาน แต่ว่าถ้ากันชนท้ายเดิมจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ อันนี้เราได้มีการ wrap สติกเกอร์นะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้มาให้ค่ะ และนี่เลย เรามีการติดนะคะในส่วนของตัวฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ ตัว Easy Lift ตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ฝาท้ายมีน้ำหนักเบาขึ้นนะคะ เปิดปิดอย่างสะดวกสบายดีค่ะน้องพลอยปิดเบาๆแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นท่อนะคะของ HKS นะคะ ตัวนี้จะเป็นปลายคาร์บอนนะคะ เป็นท่อเดี่ยวแบบนี้มาให้เลยค่ะ ต้องบอกว่าเสียงกระหึ่มน่าฟังมากนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยพาไปชมภายในกันค่ะ สำหรับภายในห้องโดยสารของเราก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะอันนี้เราได้มีการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายเป็นสีแดงมาด้วยค่ะ นี่สวยๆกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ จะมีจุดยึดคาร์ซีทแบบ ISOFIX มาให้ด้วยนะคะ ทางด้านหลังก็จะมีที่เสียบอะแดปเตอร์แบบนี้มาให้ค่ะ นี่เลย น้องพลอยพาชมด้านหน้ากันค่ะสำหรับทางด้านหน้านะคะ เราก็จะเป็นทรงสปอร์ตเข้ารูปแบบนี้นะคะ มีการเปลี่ยนเบาะหนังดำด้ายแดงเช่นเดิมนะคะ ในส่วนของตัวจอกลางนะคะ ก็จะเป็นจอทัชสกรีนสีนะคะ ขนาด 10 นิ้วนะคะ นี่เลย ก็จะกดปุ่มเข้าเมนูได้ 2 ปุ่มด้านบนนี้นะคะนี่ก็จะมีในส่วนของการตั้งค่าต่างๆนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ที่เป็นรูปตัวบ้าน ก็จะเป็นในส่วนของวิทยุนะคะ โทรศัพท์สื่อก็คือพวกบลูทูธนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยแบบไม่ต้องเสียบสายนะคะ เปิด map ในโทรศัพท์ขึ้นจอนี้ได้เลย ทางด้านนี้ก็จะเป็นการปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ สามารถหมุนได้ กดบวกลบได้หรือว่ากดปุ่มสีขาวแบบนี้ได้เลยค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นในส่วนของการปรับลมแอร์นะคะ นี่เลย นี่ค่ะ ส่วนล่างจอลงมานะคะ จะมีที่เสียบให้นะคะ เป็นแบบ USB Type A กับ Type C แบบนี้มาให้นะคะ ปุ่มทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของการปรับโหมดการขับขี่นะคะ นี่เลยก็จะกดปุ่มแบบนี้ได้เลยสำหรับการปรับโหมดการขับขี่ปุ่มเมื่อกี้นะคะ เราสามารถกดโหมดปกตินะคะ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่นนะคะ นี่เลย และปุ่มนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มนะคะการพลิกคว่ำการลื่นไถลนะคะสำหรับตัวเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะแบบ 6 สปีดค่ะ ตัวนี้จะมีในส่วนของโหมด manual มาให้ด้วยนะคะ กดบวกลบที่หัวเกียร์ได้เลยนะคะ ตัวนี้ มาดูในส่วนของจอหลังพวงมาลัยกันบ้างนะคะ จอหลังพวงมาลัยจะมีขนาด 8 นิ้วนะคะ นี่เป็นภาพสีสวยๆแบบนี้เลย และมาดูกันที่ตัวพวงมาลัยกันค่ะแทนแทนแทน ตัวพวงมาลัยเราได้มีการเปลี่ยนนะคะ ตัวพวงมาลัยทั้งหมดตรงนี้มานะคะ นี่เลยเป็น Kevlar แท้นะคะ ลูกค้า สวยๆมาให้แบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ สำหรับฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ จะมีฟังก์ชันปุ่มทางด้านขวานะคะ3ขีดคือปุ่มเมนูนะคะ นี่เลยขึ้นลงที่ปุ่มโอเค กดเข้าเมนูนะคะ แล้วก็ย้อนกลับแบบนี้ได้เลย มีเลื่อนเพลงนะคะ แล้วก็ปุ่มวางสายถ้ารับสายกดปุ่มโอเคได้เลยค่ะ สำหรับทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีลดเสียงเพิ่มเสียงตัวสั่งงานด้วยเสียงนะคะ ก็สามารถสั่งได้เลยว่าแอร์อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะโทรออกหาใครนะคะ หรือว่าปรับเป็น FM เท่าไหร่นั่นเองค่ะ การปรับพวงมาลัยนะคะ สามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางนะคะ เรากดสลักที่ทางด้านนี้ลงได้เลย ตัวพวงมาลัยนะคะ สามารถลงนะคะนี่ลงขึ้นนะคะ กดดึงเข้าถอยออกได้แบบนี้เลยนะคะ ตัวพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าแบบ 100%นะคะ ตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็แปรผันความเร็วด้วยนะคะ แปรผันตามความเร็ว ก็คือถ้าเราขับด้วยความเร็วที่น้อยพวงมาลัยจะเบา แต่ถ้าเราขับด้วยความเร็วที่มากขึ้นพวงมาลัยก็จะหน่วงเพิ่มให้นิดนึงนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะการสตาร์ทรถนะคะก็จะเป็นแบบไขนะคะ แล้วก็ไฟหน้าจะมีออโต้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนออโต้ปุ่มทางด้านนี้นะคะ เอาไว้ปรับแสงที่จอหลังพวงมาลัยกับจอกลางนะคะ ลบเป็นลดแสงแล้วก็บวกเป็นเพิ่มแสงค่ะ และทางด้านนี้เอาไว้สำหรับเราบรรทุกของเยอะแล้วหน้าเชิดเราสามารถปรับให้ไฟต่ำลงได้นะคะ ถ้าสีก็คือต่ำสุดนั่นเองค่ะ มาที่ปุ่มทางด้านนี้บ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกรถนะคะ กับปลดล็อกรถนะคะ ตัวนี้จะเชื่อมกับฝาถังน้ำมันด้วยนะคะ เวลาเราเข้าปั๊มนะคะ เราแค่กดปลดล็อกนะคะ ก็จะสามารถกดฝาเปิดฝาถังน้ำมันได้นะคะ จะใช้ได้ทั้งประตูคู่หน้าเลยนะคะ ตัวนี้จะมีกระจกสีบาน ปรับกระจกข้างนะคะ ด้านขวาแล้วก็ปรับที่วงกลมนี้นะคะ แล้วก็ข้างซ้ายขึ้นสีส้มปรับวงกลมนี้ได้เลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นล็อกไม่ให้กระจกบานอื่นเปิดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะ เจ้ากระบะ XLS คันนี้นะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 061-662-4169 นะคะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์ที่ ploy.ford ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตอนนี้เรามีแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ แต่งชุดแต่งฟรีแบบนี้ให้ได้รอบคันเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ย 0%เราก็มีเหมือนกันนะคะ สามารถทักสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ อยากดาวน์เท่าไหร่ผ่อนกี่ปี ยังไงวันนี้น้องพลอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย